สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อดอรนิดาวันพันธ์ และฉันทำงานดูแลสุขภาพผู้สูงอายุมานานกว่า ยี่สิบ ปี วันนี้ฉันอยากจะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนอาจยังไม่รู้ เกี่ยวกับคอลลาเจน หลายคนที่อายุเกิน หกสิบ ปี มักจะดื่มคอลลาเจนทุกวัน ด้วยความหวังว่ามันจะช่วยลดอาการปวดข้อทำให้ผิวหนังแข็งแรงขึ้น หรือช่วยสร้างกล้ามเนื้อใหม่ แต่หลายคนกลับไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลย และบางครั้งก็เริ่มรู้สึกท้อใจ คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมคอลลาเจนที่คุณใส่ใจดูแลอย่างดี ถึงไม่ทำงานอย่างที่คุณคิด บางทีมันอาจไม่ใช่คอลลาเจนที่ล้มเหลว แต่เป็นเพราะนิสัยเล็ก หรือข้อผิดพลาดที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ ที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถใช้คอลลาเจนได้เต็มที่ ในวิดีโอนี้ ฉันจะพาคุณไปดูว่าผู้สูงอายุมักทำผิดพลาดอะไรบ้าง และวิธีแก้ไขอย่างไร ให้คอลลาเจนที่คุณดื่มทุกวันทำงานได้จริง เราจะเริ่มตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างวิธีการผสมคอลลาเจน การเลือกเวลาในการดื่ม การรับประทานร่วมกับวิตามินและโปรตีน ไปจนถึงวิธีเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุหรือกำลังดูแลผู้สูงอายุ และต้องการให้คอลลาเจนช่วยฟื้นฟูร่างกายได้จริง วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อคุณ เพราะเมื่อคุณใช้คอลลาเจนอย่างถูกวิธี ร่างกายของคุณจะตอบสนองอย่างชัดเจน และคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างได้จริงๆ เมื่ออายุมากกว่า หกสิบ ปี ร่างกายของเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ที่ส่งผลต่อสุขภาพผิว ข้อต่อและกล้ามเนื้อหนึ่ง หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงสำคัญ คือร่างกายไม่สามารถดูดซึมคอลลาเจนได้ดี เหมือนก่อนอัตราการสลาย และการสร้างเนื้อเยื่อช้าลง ระบบย่อยอาหารทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพทำให้แม้คุณจะดื่มคอลลาเจนทุกวันร่างกายก็อาจไม่สามารถนำไปสร้างเป็นเส้นใยคอลลาเจนใหม่ที่มีประสิทธิภาพได้ นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมเล็กๆที่ทำให้คอลลาเจนไม่ทำงาน แม้ว่าคุณจะซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆ หรือเลือกแบรนด์แพงที่สุด แต่พฤติกรรมในชีวิตประจำวัน สามารถลดประสิทธิภาพการทำงานของคอลลาเจนได้ โดยไม่รู้ตัว การใส่คอลลาเจนลงในเครื่องดื่มร้อนเกินไป การดื่มคอลลาเจนโอ โดยไม่รับประทานวิตามินซี หรือแม้กระทั่งเลือกคอลลาเจนคุณภาพต่ำ ล้วนเป็นตัวอย่างของสิ่งเล็กๆ ที่มีผลใหญ่ ตัวอย่างข้อผิดพลาดที่ผู้สูงอายุหลายคนมักไม่ทันสังเกต คือการผสมคอลลาเจนลงในกาแฟร้อนนหรือชาร้อน แม้จะละลายง่าย แต่ความร้อนสูงสามารถทำลายโครงสร้างโปรตีนคอลลาเจนทำให้กรดอะมิโนที่สำคัญไม่สามารถถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ได้เต็มที่อีกตัวอย่างหนึ่ง คือการใช้คอลลาเจนโดยไม่ทานวิตามินซี วิตามินซีย่อยอาหารสำคัญในการสร้างเส้นใยคอลลาเจนใหม่ เมื่อร่างกายขาดวิตามินซีกรดอะมิโนจากคอลลาเจน จะไม่สามารถเชื่อมต่อกันเป็นเส้นใยแข็งแรง ทำให้ประโยชน์จากคอลลาเจนสูญเปล่า นอกจากนี้การเลือกคอลลาเจนที่ไม่ได้คุณภาพ หรือผ่านกระบวนการผลิตที่รุนแรงก็เป็นปัญหาใหญ่เพราะโปรตีนย่อยยากและอาจทำให้เกิดการอักเสบเล็กในร่างกาย ซึ่งผู้สูงอายุมักไม่สังเกตผลกระทบเหล่านี้ แต่ในระยะยาวจะทำให้ผิวข้อต่อต่อและกล้ามเนื้อ ไม่ฟื้นฟูตามที่ควร การกินคอลลาเจนเพียงอย่างเดียว โดยไม่สนับสนุนด้วยโปรตีนจากอาหารที่หลากหลาย ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาร่างกายต้องการกรดอะมิโนหลายชนิดจากอาหาร เช่นไข่ปลาเนื้อไก่หรือ ถั่วเพื่อสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อคอลลาเจนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอิฐในกำแพงโครงสร้างร่างกาย หากไม่มีส่วนอื่นร่วมด้วยคอลลาเจนก็ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ ทุกอย่างนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่าคอลลาเจนไม่ทำงาน ทั้งที่ความจริงแล้ว ร่างกายกำลังรอเพียงเงื่อนไขที่เหมาะสม เช่นการดื่มน้ำเพียงพอ การทานวิตามินซี การกินโปรตีนครบถ้วน และการใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง เมื่อคุณปรับสิ่งเหล่านี้ ร่างกายจะเริ่มใช้คอลลาเจนอย่างเต็มประสิทธิภาพ และคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่าง แม้ข้อผิดพลาดเหล่านี้ดูเล็กน้อย แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้ว ผลลัพธ์อาจชัดเจนมาก การละเลยสิ่งเล็กๆเหล่านี้หมายถึงการเสียเวลาและเงินไปโดยไม่จำเป็น แต่เมื่อเรารู้วิธีหลีกเลี่ยงการใช้คอลลาเจน จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการฟื้นฟูผิวข้อต่อและกล้ามเนื้อช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกกระฉับกระเฉงและมีชีวิตชีวามากขึ้น ดังนั้นก่อนที่คุณจะตักคอลลาเจนลงแก้วในทุกเช้า ลองพิจารณาพฤติกรรมเล็กเหล่านี้เสียก่อน เพราะคอลลาเจนไม่ได้ล้มเหลวร่างกายของคุณยังสามารถฟื้นฟูได้ เพียงแต่ต้องการเงื่อนไขที่เหมาะสม และและการดูที่ถูกวิธี การเข้าใจสิ่งเหล่านี้คือขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนคอลลาเจน จากสิ่งที่เสียเปล่าให้กลายเป็นพลังที่แท้จริงสำหรับร่างกายหลายคน อาจไม่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขาหมายทำให้คอลลาเจนที่ดื่มทุกวันไม่ได้ผลอย่างเต็มที่ ถึงแม้จะซื้อผลิตภัณฑ์แพงหรือดื่มอย่างสม่ำเสมอ แต่ความเข้าใจผิดและพฤติกรรมเล็กในชีวิตประจำวันอาจทำให้คอลลาเจนเสียประโยชน์ไปอย่างน่าเสียดาย วันนี้เราจะมาดูเจ็ดข้อผิดพลาดที่ผู้สูงอายุมักทำเมื่อใช้คอลลาเจน และวิธีแก้ไขเพื่อให้คอลลาเจนทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อิน ผสมคอลลาเจนในเครื่องดื่มร้อนเกินไป หลายคนชอบใส่คอลลาเจนลงในกาแฟร้อน ร้อน หรือชาร้อน เพราะคิดว่ามันละลายง่ายและดื่มสะดวก แต่ความจริง ความร้อนสูงสามารถทำลายโครงสร้างโปรตีนของคอลลาเจนได้ทันที กรดอะมิโนสำคัญเช่นไกลซีน โปรลีน และไฮดรอกซีโปรลีนจะถูกทำลายก่อนที่จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ผลลัพธ์คือคอลลาเจนไม่สามารถสร้างเนื้อเยื่อใหม่ให้กับผิว ข้อต่อ หรือกล้ามเนื้อได้ วิธีแก้ไข ควรรอให้อุณหภูมิเครื่องดื่มเย็นลงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือใช้นมอุ่น น้ำอัลมอนด์ หรือเครื่องดื่มอุ่นไม่เกิน สี่สิบเก้า องศาเซลเซียส การละลายคอลลาเจนในอุณหภูมิเหมาะสมจะช่วยรักษาประสิทธิภาพของโปรตีน ทำให้ร่างกายสามารถใช้คอลลาเจนได้เต็มที่ สอง กินคอลลาเจนโดยไม่มีวิตามินซี วิตามินซีเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเส้นใยคอลลาเจนใหม่ โดยทำหน้าที่ช่วยเชื่อมต่อกรดอะมิโนให้กลายเป็นเส้นแข็งแรง เมื่อขาดวิตามินซี ร่างกายจะไม่สามารถสร้างคอลลาเจนได้เต็มประสิทธิภาพ แม้จะดื่มคอลลาเจนทุกวันก็ตาม วิธีแก้ไข รับประทานวิตามินซีร่วมกับคอลลาเจน เช่นน้ำส้มสด น้ำมะนาว หรือผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงอย่างสตรอเบอรี่ กีวี สับปะรด หากต้องการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แนะนำรับประทาน สองห้าสองห้า ไฟมโกรอน วันละสองครั้ง สาม กินคอลลาเจนน้อยไปกับโปรตีนในอาหาร คอลลาเจนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสร้างเนื้อเยื่อ ร่างกายต้องการโปรตีนจากอาหารหลายชนิด เช่นไข่ ปลา เนื้อไก่ หรือถั่ว เพื่อสร้างกรดอะมิโนครบชุด หากไม่รับประทานโปรตีนเพียงพอ คอลลาเจนก็ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ วิธีแก้ไข แบ่งรับประทานโปรตีนให้เพียงพอตลอดวัน ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากรัมต่อมื้อ พร้อมกับคอลลาเจน เช่น ใส่คอลลาเจนลงในสมูทตี้กับโยเกิร์ตกรีก ผสมในข้าวโอ๊ต หรือทานพร้อมกับหรือทานพร้อมกับถั่วและกล้วย สี่ กินคอลลาเจนในเวลาที่ไม่เหมาะสม ผู้สูงอายุมักดื่มคอลลาเจนตอนเช้าขณะท้องว่าง แต่ร่างกายจะสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อได้ดีที่สุด เมื่อมีอาหารรองรับ และในสภาวะร่างกายที่สงบ วิธีแก้ไข แนะนำดื่มคอลลาเจนหลังมื้ออาหารหรือก่อนนอน การดื่มก่อนนอนช่วยให้กรดอะมิโนหมุนเวียนในกระแสเลือดขณะร่างกายซ่อมแซมเนื้อเยื่อ นอกจากนี้ไกลซีนในคอลลาเจนยังช่วยให้นอนหลับลึกขึ้น ห้า ใช้คอลลาเจนคุณภาพต่ำหรือราคาถูก คอลลาเจนคุณภาพต่ำอาจผ่านกระบวนการผลิตที่รุนแรง ทำให้โครงสร้างโปรตีนเสียหาย หรือมีสารเติมแต่งที่ไม่ดีต่อร่างกาย การใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้อาจทำให้เกิดการอักเสบเล็ก หรือไม่เห็นผลเลย วิธีแก้ไข เลือกคอลลาเจนที่มีการย่อยด้วยเอนไซม์ Hydrated Collagen Peptide ตรวจสอบแหล่งที่มา เช่น วัวเลี้ยงหญ้าหรือปลาทะเลเปล่าธรรมชาติ ไม่มีสารปรุงแต่งหรือน้ำตาลเพิ่มเติม และมีการทดสอบคุณภาพจากองค์กรอิสระ หก ไม่ดื่มน้ำเพียงพอ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คอลลาเจนทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ คอลลาเจนทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำในผิว ข้อต่อ และกล้ามเนื้อ หากร่างกายขาดน้ำ เส้นในจะแข็งและแห้ง ทำให้ผิวเหี่ยวย่น ข้อต่อเจ็บ และกล้ามเนื้อฟื้นตัวช้า วิธีแก้ไข ดื่มน้ำอย่างน้อย หกแปด แก้วต่อวัน พร้อมผักและผลไม้ที่มีน้ำสูง เช่น แตงกวา แตงโม ส้ม และใบเขียว เพื่อช่วยรักษาสมดุลน้ำในร่างกาย ควรหลีกเลี่ยงกาแฟหรือชาเกินไป เพราะจะเพิ่มการสูญเสียน้ำ เจ็ด คาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไป และยอมแพ้เร็ว หลายคนดื่มคอลลาเจนเพียงไม่กี่สัปดาห์แล้ว คาดหวังผลลัพธ์ทันที เมื่อไม่เห็นความแตกต่างก็ยอมแพ้ แต่ความจริงคือการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อเป็นกระบวนการช้า โดยเฉพาะผู้สูงอายุอาจต้องใช้เวลาแปดถึงสิบสองสัปดาห์ หรือ สาม เดือนเพื่อสังเกตผลลัพธ์ชัดเจน วิธีแก้ไข มีความอดทนใช้คอลลาเจนร่วมกับอาหารครบถ้วน โปรตีน วิตามินซีน้ำเพียงพอ และนอนหลับให้เพียงพอ จดบันทึกความเปลี่ยนแปลง เช่นความยืดหยุ่นของผิว ลดอาการเจ็บ ข้อหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การติดตามอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเห็นผลลัพธ์ และไม่ท้อ การหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด ทั้งเจ็ดข้อนี้จะทำให้คอลลาเจนที่คุณดื่มทุกวัน สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ช่วยฟื้นฟูผิวข้อต่อและกล้ามเนื้อ ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกกระฉับกระเฉง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี แม้จะเป็นเพียงการปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ แต่ผลลัพธ์สามารถเห็นชัดในเวลาไม่กี่สัปดาห์ หลังจากที่เราเข้าใจข้อผิดพลาดทั้งเจ็ดข้อที่ผู้สูงอายุมักทำเมื่อต้องใช้คอลลาเจนสิ่งสำคัญต่อไป คือการปรับพฤติกรรมและสร้างนิสัยใหม่ เพื่อให้คอลลาเจนทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สำหรับผู้สูงอายุ การใช้คอลลาเจนไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องทำอย่างถูกวิธีและต่อเนื่อง หนึ่งในวิธีที่สำคัญที่สุดคือผสมคอลลาเจนกับอาหารที่มีวิตามินซี วิตามินซีทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยสำคัญในการสร้างเส้นในคอลลาเจน ไม่กรดอะมิโนจากคอลลาจนต้องการวิตามินซีเพื่อเชื่อมต่อและสร้างโครงสร้างที่แข็งแรง การดื่มคอลลาเจนเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ ผู้สูงอายุสามารถเลือกผลไม้สดที่มีวิตามินซีสูง เช่นส้มกีวี สตรอเบอรี่ หรือผสมคอลลาเจนลงในน้ำผลไม้สดที่ไม่ใส่น้ำตาล การทำเช่นนี้จะช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมและนำคอลลาเจนไปใช้ได้เต็มที่ อีกข้อสำคัญคือกินร่วมกับมื้ออาหารหรือก่อนนอน การดื่มคอลลาเจนหลังมื้ออาหาร จะช่วยให้กรดอะมิโนที่ได้จากคอลลาเจนร่วมกับสารอาหารอื่นๆในมื้ออาหารทำให้เอร่างกายสามารถสร้างเนื้อเยื่อใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ การดื่มก่อนนอน ยังช่วยให้กรดอะมิโนหมุนเวียนในกระแสเลือด ขณะร่างกายซ่อมแซมผิว ข้อต่อ และกล้ามเนื้อ การใช้คอลลาเจนร่วมกับมื้ออาหารที่มีโปรตีน เช่นไข่ปลาโยเกิร์ตกรีก หรือถั่ว จะช่วยให้การสร้างเนื้อเยื่อเป็นไปอย่างราบรื่น การเลือกคอลลาเจนคุณภาพสูง ก็เป็นเรื่องสำคัญ ผู้สูงอายุต้องตรวจสอบแหล่งที่มา และวิธีการผลิตคอลลาเจนที่ผ่านการย่อยด้วยเอนไซม์ ไฮเดรตรีไฮเดรตด้วยเอนไซม์จะถูกดูดซึมได้ง่ายกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่า นอกจากนี้ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารเติมแต่งหรือสารกันเสียที่อาจทำให้เกิดการอักเสบ และควรตรวจสอบการทดสอบคุณภาพจากองค์กรอิสระ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ปลอดภัย และคงคุณภาพดื่มน้ำให้เพียงพอ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้คอลลาเจนทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เส้นในคอลลาเจนในผิว ข้อต่อและกล้ามเนื้อทำงานเหมือนฟองน้ำ การมีน้ำเพียงพอช่วยให้เนื้อเยื่อยืดหยุ่นและซ่อมแซมได้ดี หากผู้สูงอายุดื่มน้ำไม่เพียงพอ เส้นในคอลลาเจนจะแข็งและแห้งทำให้ผิวเหี่ยวย่น ข้อต่อเจ็บและกล้ามเนื้อฟื้นตัวช้า การดื่มน้ำอย่างน้อย หกแปดแก้วต่อวัน พร้อมผักและผลไม้ที่มีน้ำสูง จะช่วยให้คอลลาเจนทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สุดท้ายคืออดทนและติดตามผลการใช้คอลลาเจน เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาโดยเฉพาะผู้สูงอายุ การเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเจนอาจต้องใช้เวลาแพทย์ดูดีสิบสองสัปดาห์ หรือประมาณ สองถึงสาม เดือน การติดตามผลช่วยให้ผู้สูงอายุเห็นการเปลี่ยนแปลง เช่นผิวเริ่มเรียบเนียนขึ้น ข้อต่อยืดหยุ่นดีขึ้น หรือกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น การบันทึกความเปลี่ยนแปลงเล็กๆทุกสัปดาห์ จะช่วยสร้างแรงจูงใจและทำให้ไม่ยอมแพ้ การสร้างนิสัยการดื่มคอลลาเจนให้ถูกต้อง ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวัน แต่เป็นการปรับพฤติกรรมเล็กๆที่สามารถทำได้ง่าย เช่น รอให้อุณหภูมิเครื่องดื่มเย็นลงก่อนผสมคอลลาเจน ดื่มพร้อมมื้ออาหารที่มีโปรตีนเพิ่มน้ำผลไม้สดที่มีวิตามินซีและดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดวัน การทำต่อเนื่องทุกวันจะทำให้คอลลาเจนที่ดื่มไม่สูญเปล่า และช่วยฟื้นฟูผิวข้อต่อและกล้ามเนื้ออย่างแท้จริง การใช้คอลลาเจนอย่างถูกวิธียังช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การเดินและเคลื่อนไหวสะดวกขึ้น ข้อต่อไม่เจ็บปวดผิว เรียบเนียนและกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความเข้าใจและการปรับพฤติกรรมเล็กๆเล็กเซนในชีวิตประจำวัน เมื่อคุณปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คอลลาเจนจะไม่ใช่เพียงผงเสริมอาหาร แต่จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอก และผู้สูงอายุจะสามารถรู้สึกถึงความแตกต่างได้จริง ทั้งความยืดหยุ่นของผิว ความสบายของข้อต่อ และความกระฉับกระเฉงของร่างกาย ทุกครั้งที่ผู้สูงอายุเริ่มใช้คอลลาเจน หลายคนมักมีความคาดหวังสูงว่ามันจะช่วยให้ผิวดีขึ้น ข้อต่อไม่เจ็บ และกล้ามเนื้อแข็งแรง แต่ในความเป็นจริงหลายครั้งผลลัพธ์กลับช้าหรือแทบไม่เห็นความแตกต่างเลย นี่คือเรื่องราวของผู้ป่วยจริง ที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าการปรับพฤติกรรมเล็กสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ได้อย่างมหัศจรรย์ ตัวอย่างผู้ป่วยจริง นามว่าคุณสมศรีอายุ หกสิบแปด ปี เธอเริ่มดื่มคอลลาเจน ทุกเช้า โดยตั้งความหวังว่าข้อเข่าที่ปวดจากการเดินไกลจะดีขึ้น ผิวพรรณจะเรียบเนียนขึ้น และกล้ามเนื้อไม่อ่อนแรงเหมือนก่อน หลังจากดื่มต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน เธอกลับรู้สึกว่าข้อเข่ายังคงเจ็บผิวยังคงเหี่ยวย่นและไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใด ทั้งที่เธอซื้อคอลลาเจนคุณภาพดีที่สุดที่ร้านแนะนำคุณสมศรี เริ่มรู้สึกท้อแท้และเกือบจะยอมแพ้ แต่หลังจากปรึกษากับแพทย์และปรับพฤติกรรมเล็กๆ บางอย่าง ผลลัพธ์เริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด การปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ ที่ได้ผลขั้นแรก คือการผสมคอลลาเจนกับเครื่องดื่มที่มีวิตามินซี เช่นน้ำส้มคั้นสดหรือสมูทตี้ผลไม้ เพื่อให้กรดอะมิโนในคอลลาเจนสามารถสร้างเส้นในใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต่อมาเธอเปลี่ยนเวลาการดื่ม จากก็เช้าไปเป็นช่วงเย็นหรือก่อนนอน เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมผิวข้อต่อและกล้ามเนื้อ ในช่วงพักผ่อนตอนกลางคืน อีกหนึ่งสิ่งที่คุณสมศรีปรับคือการดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดวัน เธอเริ่มจดจำการดื่มน้ำทุกชั่วโมง และเลือกผักผลไม้ที่มีน้ำสูง เช่นแตงกวาส้มและแตงโม ออกจากนี้ เธอยังมั่นใจว่า แต่ละมื้ออาหารมีโปรตีนเพียงพอ โดยเฉพาะไข่ปลาและโย เกิร์ตกรีกเพื่อให้ร่างกายมีกรดอะมิโนครบถ้วนสำหรับการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ สิ่งเล็กๆเหล่านี้ อาจดูง่าย แต่กลับสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลเมื่อทำต่อเนื่องทุกวัน ผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจนหลังจากเพียง หก สัปดาห์คุณสมศรี เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงข้อเข่าที่เคยเจ็บน้อยลง ทำให้การเดินและขึ้นบันไดสะดวกขึ้น ผิวพรรณเรียบเนียนขึ้น เล็กน้อย แต่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น เธอรู้สึกกระฉับกระเฉงและมีพลังมากขึ้น ในกิจวัตรประจำวัน การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากการเพิ่มปริมาณคอลลาเจน แต่เกิดจากการใช้คอลลาเจนอย่างถูกวิธีผสมกับวิตามินซี ดื่มน้ำเพียงพอ เลือกเวลาที่เหมาะสมและมีโปรตีนเพียงพอในแต่ละมื้อ การสังเกตผลลัพธ์อย่างสม่ำเสมอ และการอดทำให้ผู้สูงอายุอย่างคุณสมศรีสามารถเห็นการฟื้นฟูของร่างกายได้อย่างชัดเจน เรื่องราวของคุณสมศรีเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการปรับนิสัยเล็กๆเหล่านี้ช่วยให้คอลลาเจนทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่ช่วยให้ข้อเข่าผ่อนคลายผิวพรรณยืดหยุ่นและกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น แต่ยังสร้างความมั่นใจและวันใจแรงจูงใจให้ผู้สูงอายุฮิวสตีอัมสามารถดูแลสุขภาพ พาตัวเองต่อเนื่อง ดังนั้นหากคุณกำลังใช้คอลลาเจนแต่ยังไม่เห็นผล ให้ลองพิจารณาปรับพฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้ ความอดทนและความต่อเนื่องเป็นกุญแจสำคัญ และผลลัพธ์จะค่อยปรากฏอย่างชัดเจน เหมือนเรื่องราวของสมศรี เมื่อเราผ่านเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับคอลลาเจนและวิธีใช้ให้ได้ผล แล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้สูงอายุควรจำคือคอลลาเจน ไม่ใช่เวทมนต์มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทันที การฟื้นฟูผิวข้อต่อและกล้ามเนื้อจำเป็นต้องใช้ความความอดทน พฤติกรรมที่ถูกต้อง และการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง สรุปข้อคิดสำคัญร่างกายของผู้สูงอายุ ยังสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แม้หลังจาก หกสิบ ปีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่อาจช้าลง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปได้ การดื่มคอลลาเจนอย่างถูกวิธีผสมกับวิตามินซี ดื่มน้ำเพียงพอ กินโปรตีนให้ครบถ้วน และเลือกเวลาที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณเห็นผลจริงตามธรรมชาติ กระตุ้นให้ผู้ชมลงมือทำอย่ารอช้า ลองปรับพฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของคุณ เริ่มจากวันนี้ คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างทั้งความสบายของเขา ความยืดหยุ่นของผิว และความกระฉับกระเฉงของร่างกาย การทำต่อเนื่องทุกวันเป็นกุญแจสำคัญสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน เรียกร้องให้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิก หากหากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมสมัครสมาชิกช่องของเรา เพื่อรับคำแนะนำและเคล็ดลับสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุต่อไป ทุกการกระทำของคุณ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้สูงอายุคนอื่นๆเริ่มดูแลร่างกายของตัวเอง